ต่อไปนะครับเมื่อกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณเสร็จสิ้นแล้ว จะเป็นขั้นตอนการเชิญธงลงนะครับ ผู้บังคับขบวนสนามจะสั่ง
ขบวนสนาม ทำความเคารพธงชัย ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒิ
ดูการปฏิบัติของผู้ทำหน้าที่เชิญธงชัยนะครับการก้าว ก้าวถอยสามก้าวนะครับ เท้ายกเท้าสูงกดปลายเท้านะครับตบเต็มฝ่าเท้า ปฏิบัติในท่ายกธงนะครับข้อศอกซ้ายเปิดขนานกับพื้นตั้งฉากกับลำตัวมือขวานิ้วหัวมือนิ้วชี้คีบจับนะครับยกเท้า กดปลายเท้าไว้ยกเท้าสูง สังเกตการปฏิบัติของนั้นหมดเคียงธงนะครับปฏิบัติในท่าวันทยาวุธจังหวะที่สองค้างไว้ ในหมวดทางธงปฏิบัติในท่าวันทยาหัตถ์
หมู่ธง เรียบ อาวุธ
นะครับเฉพาะหมู่ธงการปฏิบัตินะครับ
หมู่ธง ระวัง
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเชิญธงชัยเข้าไปประจำด้านหน้าของแต่ละกองพันนะครับ ปฏิบัติในท่าถือธง
หน้า เดิน
ปฏิบัติซอยเท้ายกเท้าสูงนะครับกดปลายเท้าไว้ นะครับยกเท้าสูงกดปลายเท้าไว้สังเกตการปฏิบัติของนักเรียนนายร้อยตำรวจนะครับนายตำรวจเคียงธงพยายามโยนนะครับกระบี่เฉียงสี่ห้าองศาฝักกระบี่แนวเดียวกันนะครับแขนซ้ายเหยียดตึงนะครับถึงจุดนะครับ การ เลี้ยวนะครับให้เป็นแนวเดียวกันนะครับยกเท้าสูงกดปลายเท้าไว้นะครับยกเท้าสูงกดปลายเท้าไว้ นะครับ แนวฝักกระบี่ให้เป็นแนวเดียวกันนะครับตามองตรงไปด้านหน้า จะ เข้าไปอยู่ประจำด้านหน้าของกองพันนะครับจะเริ่มจากกองพันที่หนึ่งกองพันที่สี่กองพันที่ห้ากองพันที่หกกองพันที่เจ็ดและกองพันที่แปดนะครับ เมื่อเข้าจุดเสร็จแล้วจะสั่งแถวหยุดนะครับเฉพาะหมู่เชิญธงของตนเอง จากนั้นปฏิบัติในท่า ตรงนะครับกับจากท่าถือธง